เกิน35ไหม
ตอนนี้อยู่ไทก้าครับพี่น้อง บางคนหลายหลายพี่น้องวันนี้วัน holiday ครับวันปีใหม่ เข้าไปข้างในผลแห้งยางบ่ได้ครับคน แย่กันไป คนยังเต็มอยู่พี่น้อง อุโมงค์ยามคืนเขาเปิดไฟเนี่ยครับงามงาม เขาที่ปราบมา คนหลายครับ
ఆనే ఉన్నావు, ఏడున్నావు? ఇప్పుడు ఏడున్నావు అని? సరే, ఆ టెంపుల్ కాడికి రా, టెంపుల్ కాడికి వస్తున్నాను.
เบิ่ง มื้อนี้
అదే రోడ్డు మీద ఉంటుంది కదా టెంపుల్, అదే కదా
เขาหยุดงานนะพี่น้อง เนาะ
పెద్ద టెంపుల్.
วันหยุดงานก็มา
సరే, ఆడికి రా.
ร้านค้าร้านขายก็ได้ขายดีแล้วมื้อนี้ ข้ามมาแล้วบัดนี้มนุษย์ ย่วงยางยางปานมดบัดนี้ ปานฝูงมดเหรอ ครับมาเที่ยวเพราะว่ามาเที่ยวเบิ่งหยังมาเบิ่งคนนี่บัดนี้ <laughs> คนครับพี่น้อง หลายครับ ไป เดินเฮาจะเดินไปได้ว่าหันเป็นหยัง เขาจะเหยียบเฮาได้นี่ คนหลายครับ ช่วงนี้ฮ้อนๆมะพร้าวขายดี น้ำมะพร้าว โอ้บางคนนะพี่น้องเอ้ย กี่ไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้องบ่ได้เอาไม้กันสั่นออกมา
Sanda 50,000 daw. Parente man ang dato mga.
ไป เดินเดินโอ้ยคน ฟังนั่นร้านทองพี่น้องเต็มเลยคนนะร้านทองไหลไปพุ่นน่ะ คนมาซื้อทอง หลายคักหลายแนวมนุษย์ เมื่อนี้เขาก็จะลดราคาเนี่ยของก็จะถือ คนมาหลาย เปิดครับร้านทอง เจ้าเบิ่งร้านทองร้านนั่น <laughs> จนว่าบ่ให้เขาบ่ได้ พอย่างมาว่าหันจนนะโอ้โห ครับมีแต่ตึกเก่าครับแถวไตคานี่ บ้านตึกเก่าครับ แม่นว่าแต่เข้าไปในซอย เอาอนุรักษ์ไว้เนาะครับมีแต่ตึกเก่าๆได้นี่ นี่ละสิงคโปร์จุดเด่นของเขา ตึกเก่าแต่สมัยสิงคโปร์ตั้งพุ่นละ คนแบบ ตักขามมาพุ่น ร้านทองครับนี่ ร้านทองครับแย่กันเลย ลงไปละแต่ละร้าน คนหลายครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ